อันดับต่อไปก็จะมาถึง รายการแสดงของผู้อาวุโสจบไปแล้วต่อไปจะเป็นการรายการแสดงของพวกเราวัยรุ่น นะคะ ค่ะตอนนี้ก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะขอเชิญค่ะและเดี๋ยวเราจะเปิดการร้องเพลงด้วยการเป็นรุ่นๆของพวกเรานะคะมาแสดงสนุกสนานบนเวทีแห่งนี้ ค่ะหลังจากนี้ก็ขอเชิญประธานรุ่นของเรานะคะได้ขึ้นมาร้องเพลงแล้วหลังจากนั้นใครจะร้องเพลงก็มาต่อกันที่ ที่วงดนตรีนะคะ
เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆถ่ายรูปก่อน เสร็จยังเนี่ยเอกสังคม ครับถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวจะมาร้องเพลงด้วยกัน นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่เสร็จงานด้วยด้วยความรวดเร็วถ่ายรูปนี่แดนเซอร์ เอกอังกฤษเชิญบนเวที เอกภาษาอังกฤษ ใช่เลยนี่เอกภาษาอังกฤษครับ คุณนายติ๋มคุณนายติ๋มอยู่ไหนเนี่ย นี่เอกภาษาอังกฤษแล้วด้วย ช่วยกันร้องเพลงเพลงภาษาอังกฤษ บรรดางดอกไม้แรกบาน สวยตระการเปรียบหวานตาถึงหวานเยือนมา กินเจ้าอบอวนเนื้อนวลยวนยั่วอุราเหมือนองค์บุพา เหมือนดอกกาวาสิบสี ช่างอ่อนระมุนระไมนางนา ทั้งวาจาเสกสรรมาไพเราะเรือทีมาได้มาได้ แต่ว่าจัญญา โสภาตุกาเทพี สมเป็นสตรีโสภีเวียงฟ้าเมืองอิง ดอกไม้ใต้ฟ้าเมืองไทย หอมไปไกลจูจิตใจภูมิริน หวังพิรม หวังชมกลิ่น พามอนกินสิ้นแล้วบินไกล เปรียบฉันเป็นเช่นภูมิมารี วางร้อนดินดื่มหวานกินสิ้นแล้วลืมดา ดื่มกินความหวานรักนานจนสิ้นลมไป รักจริงร่วมใจ รักเดียวดอกไม้ เมืองกรุง ดอกไม้ใต้ฟ้าเมืองไทย หอมไปไกลจูจิตใจภูมิมารี หวังพิรม หวังชมกลิ่น ถ้ามอนกินสิ้นแล้วบินไกล อย่าเปรียบฉันเป็นเช่นภูมิมารี หวังร้อนดินดื่มหวานกินสิ้นแล้วลืมดา ดื่มกินความหวานรักนานจนสิ้นลงไป รักจริงร่วมใจ รักเดียวดอกไม้เมืองกรุง ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ให้กำลังใจครับ ขอเชิญเลขาร้องเพลงคู่นะครับ ขอเชิญเลขาร้องเพลงคู่หน่อยครับ
เออ นอนนี่
ปรบมือให้ตุ้มแดงด้วยครับ
โจนอนไหมพี่โจนอนนี่ไหมหรือกลับบ้าน
เอา
อ๋อ อ่า วันนี้จองที่พักที่นี่กูมาอะไรกูมาลิกา บ้านพักเห็นไหม ไม่ได้มา เพราะว่าแกมาคนเดียวก็ฉุกละหุกมันมันต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะแยะเลย ถ้าไปไปรับทางสิงห์บุรีที่คงไม่ทัน
ผมก็ดูแลแม่ตั้งแต่เรียนเลย
อ่า เมื่อปีที่แล้วมา
แต่ว่าเชื่อไหมเราเนี่ย
อ่อนเมื่อปีแล้ว
ห้าสิบเก้าเต็ม
เออ
เราไม่เป็นไรเลย
เออแข็งแรง
ออกกำลังกาย
มันยังไม่เป็น
มีเรื่องหัวใจอย่างเดียวนะ
นี่เล่นกีฬาด้วยนะรู้เล่นกีฬาจนจนกระทั่งจนกระทั่งเอ่อกระดูกกระดูกตายอ่ะถึงหยุดเล่นเมื่อก่อนเล่นตลอด
ต้องออกกำลังกายมากจะไม่เข้าใจ
อ่า
มีเมียได้หลายคนเราจะไม่เป็นไรเลยเพราะตายไม่ได้ ตายแล้วยุ่ง
ไอ้เก็บแก้วเก่าบ้างดีกว่าวะ
หนู ไอ้ลูกไปก่อนมีเมียได้หลายคนแบบไอ้เหี้ยแล้ว ตลอด ลูกมันดูแล
เออใช่
ไอ้นี่ไอ้นี่ลูกไอออน
อ่าใช่
เนี่ยลูกไอออนลูกสาว
นี่ลูกอ่อนใช่
คนโต
คนที่สอง
คนโตอายุเท่าไหร่
คนโตสามสิบกว่าแล้วสาม สามห้า
แล้วคนโตอายุเท่าไหร่ลูก
คนนี้สามสี่คนโตสามห้า
ไม่แม่คนโตอายุเท่าไหร่หนู คนโตอายุเท่าไหร่
คนโตสามห้า
สามสิบห้า
อ่า
แม่มีลูกแล้ว
อ่า
ไอ้ลูกเราคนโตที่อยู่การไฟฟ้าแม่งสามสิบเอ็ด
เออ
ไอ้คนเล็กอยู่การท่าอากาศยานเนี่ยนะ
อ่า
แปด
เออ
แม่เดียวนะ
<laughs>
เสื้อผ้าเลยเนี่ย
เหยียดจะเหยียดขาไหมจับเหยียดให้เหยียดขาไหม เหยียดขาไหม ขาไหน
ฝากรัก ฝากใจ ฝากลมใจ วอนเฉลย ขอ พี่เอ๋ย รักพี่ ขอ ไม่โศก
โตดีกว่าไหม
โอ้จันใจดำดำฉันของฉันของตัว ท่านเราให้เอา ชาติน้ำ คงรัก ดีกว่า โอ้จันใจดำดำฉันของฉัน ให้เรารักพอ ชาติน้ำ รักดีกว่า นะครับ
อาหารจะมาส่งอาจารย์